โดย อ่าสบายดีสาวโสดเฮาเนาะ
โดย
ผู้จบผู้งามอีกแล้วทุกคนเลย
ชื่อนาเจ้า
ปูนา
โดย
อืมสาวปูนา <laughs> อายุได้จักปีแล้ว
อายุยี่สิบห้าแล้ว
อืมสาวหาปีแต่ว่าเปิดใจหาคนคุยหรือว่าจังได
ทั้งหาคนคุยแล้วก็หาแฟนนำ เพราะว่าก็อยากมีแฟนอะนะ
อืมอันนี้คือความจริงเนาะเฮาก็เว้าไปแหละอ่าตามตามที่ว่าเฮาก็ตามที่ว่าเฮาก็เห็นเนี่ยนะทุกคนเลยเพิ่นงามแบบใดสบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็เดินทางอ่ามาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลยอ่าซึ่งว่าสาวโสดคนนี้สาวบุนเปี่ยงบอกเลย งามอีกแล้วทุกคนเลยผู้โจผู้งามอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้คือความจริงเนาะเฮาก็เว้าไปแหละอ่าตามตามที่ว่าเฮาก็ตามที่ว่าเฮาก็เห็นเนี่ยนะทุกคนเลยเพิ่นงามแบบใดเป็นแนวใดเฮาก็สิเว้าไปตามนั้นเนาะทุกคนเนาะแต่สำหรับคนนี้ทางสาวบุนเปี่ยงก็บอกเลยว่างามเนาะทุกคนงามแต่คันสิว่าเลิศเลยเลยบ่ก็บ่ถึงขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอ่ะพอไปพอมาพอเบิ่งพอแยงทุกคนเลย <laughs> อ่ะเป็นสาวโสดเปิดใจอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นสาวโสดที่ว่าบ่เคยผ่านการมีครอบครัวมาจากเถื่อเนาะทุกคนอ่าคืออายุนี่สาวหาปีแล้วทุกคนเลยปัจจุบันนี่คือหากลับมาแต่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะหากลับมาเมื่อวานเนาะทุกคนโดยทางเฮาก็คือได้ทำการติดต่อสื่อสารกันเนาะกับสาวโสดนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่ามาอ่าถ่ายทำเพิ่นในมื้อนี้ทุกคนเลยสิมาถามเรื่องรายละเอียดต่างๆแล้วก็อ่าความรู้สึกเนาะที่ว่าอยากออกมาเปิดใจนี่เป็นประมาณใดแล้วก็เปิดใจแนวใดเปิดใจหาคนคุยเล่นๆบ่หรือว่าอ่าเปิดใจหาคนคุยแบบว่าจริงจังถึงขนาดว่าพัฒนาไปเป็นคู่ชีวิตประมาณนี้นะทุกคนเลยโดยก็โอเคเป็นแนวใดก็สิเข้าไปโอบไปร่วมกับสาวโสดของเฮากันเลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปี่ยงในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวบุนเปี่ยงเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั่นแหละเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดสาวบุนเปี่ยงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำอ่ะเมื่อสุขุสุคนเลยเนาะทุกคนเนาะโดยสบายด
สบายดีี
โดยอ่าสบายดีสาวโสดเฮาเนาะ
โดย
โดย
ผู้จบผู้งามอีกแล้วทุกคนเลย
แม่นหาก็มาครั้งแรกเนาะ
<laughs> แม่นเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งทำอิฐเนาะ
โดย แม่นครั้งแรกครั้งทำอิฐเลย
อืม โดยโดย
อย่าบอกเอามาครั้งเดียวนี่เราอย่าไปถ่ายเลย
ก่อนอื่นก็ <laughs> ว่าดอกเนาะทุกคน <laughs> ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเนาะ
โดย
อ่าชื่อแนวใดก่อนเจ้า
ชื่อนาเจ้า
ปูนา
โดย
อืมสาวปูนา <laughs> อายุได้จักปีแล้ว
อายุยี่สิบห้าแล้ว
อืมสาวหาปีแต่ว่ายังปุจจบผู้งามอยู่เนาะ
ก็นึกว่าประมาณชาวสองชาวสามนี่นะ
เอ้ยขอบใจ
โดย <laughs> ยี่สิบห้าปีนี้คือแบบว่าผ่านมาเนาะเคยแบบว่ามีครอบครัวอยู่บ่
บ่เคยมีครอบครัว แต่เคยมีแฟน
อืมแฟนนี่เคยมี
อืม เคยมีแต่บ่เคยมีครอบครัว
โดย คืออ่าคบกันโดนบ่แฟนแต่ละคน
ส่วนมากก็ประมาณหกเดือน
อืมโดนเติบเนาะ
อืม หกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้โดย
คือเป็นอะไรแบบว่าคือเลิกไวแท้
ก็มันก็มันบ่เข้าใจกันต่างคนต่างบ่เข้าใจหั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบอืมต่างคนต่างเลิกหาคนใหม่
<laughs> แม่นแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เป็นแฟนกันซื่อๆนะ
โดย แม่น
<coughs> ถ้าว่ามันบ่โอเคก็คือว่าหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ
แม่น
อืม ที่ผ่านมานี่คือแบบว่าคบแต่หนุ่มทางไหนหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มลาว
ก็เคยคบทั้งไทยแล้วก็ลาว
อืม
นี่หนุ่มไทยก็เคยคบมา
โดย <laughs> แล้ว
อืม คบโดนบ่
หนุ่มไทยก็มันบ่ถึงขั้นคบคุยๆหั้นนะ
อืม
โดย
อืม แต่ว่าคุยจริงๆจังๆนี่คือยังบ่มีเนาะ
แม่นยังบ่มี
อืมอืมอืม ก็เลยว่าออกมาเปิดใจลองเบิ่งเนาะ
โดย
อ่ะเปิดใจหาคนคุยหรือว่าจั่งใด
ทั้งหาคนคุยแล้วก็หาแฟนนำ เพราะว่าก็อยากมีแฟนหั้นนะ
อืมอืมอืม เป็นไปได้ก็ฮอดแฟนพู้นแหละเนาะ
แม่น
อ่าเป็นแฟนแล้วนี่สมมุติว่าอ่าเพิ่นอยากมาหมั้นมาขอมาแต่งนี่คือแบบพร้อมที่จะแบบว่ามีครอบครัวอยู่บ่
ถามว่าพร้อมก็พร้อมประมาณหนึ่ง
อืม
แม่น อันนี้เรื่องนี้เราก็ต้องแบบคุยกันก่อน
แม่น <laughs> ถ้าว่าไผที่ว่าคุยแล้วโอเคเนาะเคมีตรงกันก็คือว่าอ่ะ
แม่น
ได้
ได้
อืมอืมอืมแล้วมักหนุ่มทางไหนแบบว่าเป็นพิเศษอยู่บ่ หนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มลาว
หนุ่มหนุ่ม อืม หนุ่มไทยก็ได้ หนุ่มลาวก็ได้ อันนี้
อ๋อ
อันนี้บ่ติ
โดยมักเนาะ
แม่น แม่น ได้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 ทั้งสอง
ได้ทั้งสอง อืมอืมอืม คืออ่าสิว่าในสเปคว่าซั่นซะเนาะมีอยู่บ่
เป็นข้อยที่ เป็นคนที่บ่ค่อยมีสเปก
อืม
แต่เป็นคนที่สิมักเบิ่งนิสัยหลายกว่า
โอ้โฟกัสที่ตรงนั้นเนาะ
แม่น
<laughs> โฟกัสที่แบบว่าเออนิสัยใจคอ
นิสัยใจคอแม่น
อืมเป็นประมาณใดประมาณใดก็เบิ่งอยู่หั่น
แม่น
โดย
หน้า หน้าตาบ่เกี่ยง
<coughs> หน้าตาแบบใดก็คือว่า ถ้าว่านิสัยโอเคเนาะ
ถ้านิสัยโอเคก็คุยได้ คบได้
อืม
โดย
แล้วเรื่องอ่าอายุเนาะก็จำกัดอยู่บ่หรือจั่งใด
เรื่องอายุเป็นคนที่มักอายุหลายกว่า เป็นคนอายุมักคนอายุหลายกว่า
เอา
แม่น
มักอ่ารุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่แม่น
<laughs> ใหญ่กว่าเฮาเนาะ
แม่น
อ๋อ
หรือว่าหรือว่าใกล้
เป็นแนวใดในความคิด
ใกล้เคียงก็ได้ก็บ่ติ แต่บ่มักคนรุ่นน้อง เอาง่ายง่าย
<laughs> <laughs> โดยเป็นแนวใดในความคิดของเราแบบว่ามันแตกต่างกันแนวใด
คิดว่าคบผู้ใหญ่มันน่าสิแบบ คุยกันรู้เรื่องหลายกว่า คบคบเด็กน้อยเป็นคนเป็นคนที่บ่มักคบเด็กน้อยหั้นนะ
อืม
แม่นเป็นคนที่มักคบอายุหลายกว่าเจ้าของ
อืมอืม
ประมาณนี้
แม่น <laughs> ก็ผู้หญิงส่วนหลายเขาเจ้าสิมักคนอายุหลายกว่าอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อืม
น่าสิแบบนิสัยใจคอน่าสิเข้ากันกว่า
คือ แม่นและอีกอย่างเพิ่นก็คือสิแพงเฮานะ
แม่น
<laughs> ถ้าว่าเพิ่นอ่านิสัยใจคอหรือว่าอายุเนาะที่แบบว่าใหญ่กว่าเฮาอะนะ
<laughs> โดย
ก็รู้สึกแบบว่าอ่ะเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเนาะที่ว่ามีคนดูแล
แม่น
<laughs> ถ้าว่าเป็นผู้นำกับเจ้านี่ก็จักแนวใด
แม่น
คือแบบว่าแข็งแกร่งโพด
แม่นเราก็เป็นอยากเป็นคนแบบอยากให้มีคนดูมาดูแลหลายกว่า
<laughs> โดย โดยโดย <coughs> ก็คือสิขอเนี่ยถามเรื่องอ่ะ ครอบครัวอะไรหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
โดยอ่าทางสาวปูนามีอายุน้องกันจักคน
อืมมีอ้ายเอื้อน้องเอาหลายเก้าคน
ป้า
อืม
เราคนทางสาวปูนาเป็นลูกคนที่เท่าเลยบัดนี้
เป็นลูกคนที่แปด
โอ้เกือบสุดท้องเนาะ
แม่
แม่น
แต่
ยัง ยังมีอีกคนที่เก้าเนาะ
แม่นมีน้องชาย
อืม
ติดติดกับนี่ล่ะ โดย
หลายคนเนาะ
แม่นเอื้อน้องหลาย
อ๋อปัจจุบันคือแบบว่าอยู่นำกันเบิดบ่
แล้วก็ เขามีครอบมีครัวหมดแล้วอยู่เรือนมีแต่พ่อกับแม่อยู่
โอ้ออกเฮือนเบิดแล้ว
โดย แม่น
ป้าต้องสนุก
เราแต่สาวโสดเพิ่นเนาะ
คือภายอาคนที่ยังบ่มีครอบครัวนี่มีเจ้าแล้วก็น้อง
มีมีข้อยแล้วก็น้องชาย
โอ้ยังแต่สองคน
โดยแม่น
อืม
อ้ายเอื้อน้องเขามีครอบครัวหมดแล้ว โดย
ออกเฮือนเบิดแล้วเนาะ
แม่น
อืมหลายอยู่หักแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำนะทุกคน
แม่นมีแต่พ่อกับแม่อยู่เรือน
อืม โดย แล้วเรื่องอ่าฐานะครอบครัวเนาะเป็นประมาณใด
ก็
พออยู่พอกินหรือว่าทุกข์ยาก
แม่นพออยู่พอกินประมาณพอพอบ่อึดบ่อยากหั้นนะปานกลาง
อืม โดย <laughs> พอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่น
อ่าพอได้หยิบได้จับอยู่ทุกคนเลย
แม่น
ถามว่าทุกข์ก็มันบ่ขนาดนั้นนะนะเนาะ แต่ว่าเรื่องไร่นาตะกร้านี่คือแบบว่าเฮ็ดอยู่บ่
แม่นเฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่น้อยจนใหญ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันตลอ้ดโดย
โอ เห็นงามๆแล้วนี่มันเฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
โดยโอ้ยเฮ็ดนากับแม่ตั้งแต่น้อย จนใหญ่เฮ็ดกับเฮ็ดนากับแม่สองคน
เออ อืมอืมอืมบ่ได้งามซื่อๆทุกคนเลยก็มีความสามารถนำอีกเนาะ
อืม แม่
เออขอบใจ
โดยโดย แล้วอ่ะแต่ละปีเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ได้ข้าวหลายบ่
ก็ได้อยู่ประมาณร้อยร้อยกระสอบร้อยประมาณนี้
อ๋อ โดยโดยแสดงว่าหน้าก็กว้างพอสมควร
โดยก็พอได้อยู่ แต่ละปี
อืม คือเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่เพิ่นอ่ามีอาชีพบ่
พ่อเป็นทหารแต่เพิ่นออกอันนั้นแล้วเพิ่นบำนาญแล้ว
อืม บำนาญเนาะ
โดยเพิ่นก็กินเงินบำนาญแล้วซุมื้อนี้
โดย
โดยแต่แม่เป็นคนชาวนาแม่น่ะ
ทางแม่ อ๋อโดยโดย แม่เป็นชาวไร่ชาวนา
โดย
อ่าแต่ว่าพ่อเพิ่นก็กินบำนาญอยู่ตอนนี้เนาะ
แม่นแม่น
<laughs> คืออายุหลายแล้วบ่แต่ละอ่าแต่ละเฒ่าเพิ่น
อืมแม่น่าสิอายุประมาณเจ็ดเจ็ดสิบแปด
อ่า
แม่นพ่อน่าสิประมาณเกือบเกือบเข้าแปด
อ๋อ อื
แปดสิบ
ม
เพิ่นเฒ่าแล้ว
โดย
โดย
<laughs> แล้วเจ้าแบบว่าต้องเป็นคนดูแลเพิ่นบ่หลักๆนี่หรือว่าน้องชายถ้าว่าแต่งงานนี่นะ
อืม ก็บ่ติเดะ ไผสิมาอยู่เรือนก็ได้ก็บ่ติน้องสิมาอยู่เบิ่งพ่อแม่ก็ได้ เราก็บ่ตอบบ่ได้หั้นนะ
อืม อืมอืมอืม
โดย
แต่ว่าหลักๆเนาะอันนี้สมมุติก่อนเด้อ
โดย
ถ้าว่าแบบอ่าพบกับคนที่แบบว่าเฮาโอเคเนาะ คือตกลงปลงใจแต่งดองกัน
โดย
แล้วเพิ่นชวนไปอยู่อ่าบ้านเพิ่นประมาณนี้ทางเจ้าก็แบบว่าสะดวกไปอยู่บ่
ก็ต้องเบิ่งก่อนว่า มีคนเบิ่ง พ่อแม่บ่อยู่เรือนหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเป็นห่วง เราก็ต้องเบิ่งถ้าแบบมีน้องอยู่นำเราก็อาจสิได้ไปอยู่เรือนเพิ่นก็ได้
อืม อ๋อ
เรือนแบบสามีก็จะเอาผัวนะเรือนผัวแบบนี้
อืม โดย
โดย
<laughs> ประมาณนั้นเนาะ
โดย
เราต้องอ่าเบิ่งก่อนแม่นบ่เบิ่งสถานการณ์
เราต้องเบิ่งสถานการณ์โดย
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังตอบบ่ได้
โดยโดยให้มันฮอดมื้อนั้นก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าสิไปอยู่ทางใด
โดย
<laughs> แต่ว่าในใจนี่ก็ยังตอบบ่ได้อยู่
แม่นใจก็อยากอยู่อยู่เรือนเบิ่งพ่อแม่นั่นแหละ
อยู่เฮือนบ่ อ๋อ อืม
แต่เราก็ยังตอบตอนนี้บ่ได้
ๆโดย
โดย
สาวปูนาก็แบบว่ามีอาชีพการงานเป็นของตนเองบ่
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้เออๆเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่นี่นะ
โดย
อ๋ออืมๆไปได้จักปี
ไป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 มามาไปบ่เคยฮอดปีห้าหกเดือนมาเทื่อนะ
โดย
มาเบิ่งพ่อแม่แล้วคิดฮอดเพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้วบ่มีผู้อยู่นำ
อืม
โดย
คันสิอยู่ดนก็แบบว่าคิดฮอดคิดถึงเพิ่น
แม่น
พ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
พ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้ว
มาคันบ่ไปผัดแบบบ่มีเงินใช้เงินจ่ายเนาะ
แม่นก็ บ่มีเงินใช้เงินจ่ายหั้นแหละอยู่บ้านเรามันก็บ่พอใช้หั้นนะ
อืมไปเฮ็ดงานหยังซอปูนา
ไป เฮ็ดร้านอาหาร
เป็นอ่าเชฟบ่หรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟนั่นล่ะ
เนาะ
แม่นไปไปมามาไปบ่เคยฮอดปีคือเขา
โดย อืม ไปเฮ็ดงานอันบ่อนเก่านะหรือว่าเปลี่ยนตลอด
ตอนนี้เฮ็ดบ่อนใหม่แล้ว
อืม
โดย
เงินเดือนก็แบบว่าโอเคอยู่บ่
เงินเดือนเพิ่นก็ให้หมื่นปลายกินอยู่นำเพิ่นหั้นนะ
โอ
ก็โอ้เคนะเนาะสำนั้นนะ
เงินเดือนหมื่นตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นเงินเดือนให้แล้ว
โอ้อ่าๆจังพอเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือหากนมาบ่
โดยหาหาก็มาวานนี้
โดยกะว่าสิอยู่จักมื้อจักเดือนบัดนี้
น่าสิพัก สามสี่มื้อก็ลงไทยแล้วล่ะอยู่หลายก็บ่มีเงิน
เอาแล้ว
คือลงไหวแท้เนาะ
แม่นค่อยหากันมาถ่ายเนาะ <laughs> เจ้าสิลงป่าอีกเลย
เอาก็ผู้แนะนำลงไปไทยไทย
นำลงไปอัปเดตเนาะ
แม่น
<laughs> เกินไปแล้ว <laughs> มีแต่ว่าเฮาก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆจนเพิ่นลงไทยพุ่นแหละเนาะ
บ่ละอีกสองสามมื้อสามหกก็จะไปเด้พอดีแหละไปเจออยู่พุ่นเลย
ไปใช่ก็
โดยไปหาไปหาไปพ้อกันอยู่ไทยพู้นล่ะ
ไปไทยนั่นแหละ สองสามมื้อก็จะไปแหละ
จะไป เราไปในเมืองหรือว่าเฮาไปมุกเอง
เออก็ ก็มื้อต่อมาก็ไปหั้นนะ
โดย
ไปหาเราก่อนจังมาหมุก
อ๋ออ๋อโดยโดย คือแบบสถานที่เฮ็ดเวียกของเฮานี่แบบว่าบ่งบอกได้บ่หรือว่าขอเป็นส่วนตัว
อันนี้ขอเป็นส่วนตัวก็แล้วกัน
อืม เพราะว่าอ่าบางคนก็อยากรู้เพราะว่าเพิ่นอยากผลิตนำบางทีก็อยากไปอุดหนุนเนาะบางคนก็
อ๋อได้
แม่นสาวโสดของเฮานี่ก็มีหลายคนที่ว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ
โดย
อ่า หนุ่มๆของเฮาก็สิคอมเมนต์มาประมาณว่าอ่าเฮ็ดเวียกอยู่ไสเนาะอยากไปอุดหนุนเด้ประมาณนี้
โดย
<laughs> แต่ว่าขอเป็นส่วนตัวเนาะ
อยู่ห้องอยู่เบิดอยู่บ่บ่
ขออันนี้ขอเป็นส่วนตัวก็แล้วกันโดยขอโทษ
อืม มีแต่ว่าทักแชตแล้วก็คุยกันอ่ะหลังไมค์เนาะ
บัลลังก์เนาะ บัลลังก์นี้
โดยขอขอเป็นหลังไมค์ก็แล้วกัน
<laughs> โดย
ยันว่าทางหน้าใหม่เนาะ
<laughs> ย่านบ่ไหวบ่ <laughs> เพิ่นไปหาลายย่านบ่ไหว
หลังใหม่นี่ก็ยังพอแหงแล้วนะ
โดย
มันไม่ได้ไป
ผู้ว่าไปหาลายนี่เสิร์ฟก็บ่เป็นแน่เนาะทุกคนเขินนะนี่
โดนเลย มันบ่ขึ้นเนาะไม่เช่า มันเป็นล็อกสอง
<laughs> แต่ว่าทางสาวหนูน้อยอ่ะหนูน้อยวะสาวปูนาเนาะ
บ่ผิด <laughs>
นี่ก็ผูกแขวบ่ขึ้น
มีแบบว่าโทรศัพท์เป็นของตนเองอยู่บ่
มัดไว้ผูกแขวบ่ขึ้น
โดย มี
เป็นมุกเป็นหน้าขึ้น
อ๋อมีอยู่เนาะ อ่า Facebook หรือว่า
เออ
LINE นี่ใส่บ่
ใช้
เอา
Facebook ก็ใช้ส่วนส่วนมากสิเล่นเฟซหลายกว่า
แขวไปแห้ง
อืมแต่ว่ามีทั้งสองอย่างเนาะ
แม่น LINE น่าสิไว้คุยงานกับเจ้เพิ่นจั่งซี้
อืมอืมอืมแต่ก็โอเคถือว่าโอเคเนาะ
โดย
สาวโสดของเราก็แบบว่าสองทางการติดต่อนี่คือแบบครบเซตเนาะ
โดย
อ่ามันก็สิคุยกันสะดวกสบายขึ้น
โดยแม่น
แล้วก็คือเวเวลาเนาะเวลาแบบว่าเราสะดวกตอบ เป็นเวลาใดหรือช่วงใด
น่าสิเป็นแบบถ้าถามว่าสะดวกบ่สะดวกได้ตอบได้ถ้าว่างก็ตอบ ได้ตลอด
อืม
โดย
คืออยากคุยสายนี่คือแบบโทรมาเลยได้บ่
โทรได้
โอ้
โดยปกติโทรโทรได้ตลอด
โอ้โอเคซะเนาะ
แม่น
<laughs> ย้านว่าแบบว่าเพิ่นโทรมารบกวนประมาณนี้เราก็สิอ่าแจ้งเอฟ
อืม อ๋อ
ซี ไว้เนาะ
โดย
แต่ว่าสำหรับทางอ่าสาวปูนาโทรได้ตลอดเพิ่นว่าเนาะ
แม่นโทรได้
อ่าถ้าบ่รับก็คือว่า
พี่วาง
บ่ว่าง โดยโดยสเปคที่แบบว่าเฮามักนี่ก็บ่บ่ค่อยโฟกัสโฟกัสที่นิสัยใจคอ
นิสัยใจคอแม่น
คือแบบว่าเพิ่นต้องเป็นประมาณใดอะสมมุติเนาะ
ขอเป็นคนแบบนิสัยดีรู้จักความ รับครอบครัวเราได้หั้นนะ รับตัวเราได้ประมาณนี้
อืม
แม่น เรื่องหน้าตาบ่ค่อยเกี่ยวปานใด
โดย
ขอนิสัยใจคอเป็นหลักแล้ว
โดยโดย
โดย
คืออายุนี่ก็เอาใหญ่ขึ้น ความหมายว่าใหญ่ขึ้นนี่ฮอดใจบ่ หกสิบหรือว่าห้าสิบ
หกสิบห้าสิบก็ได้ประมาณนี้ ขอแต่เป็นคนแบบอายุหลายกว่าเรา
อืม อืม <laughs> โดย ว่าบ่สร้างเนาะอ่าหกสิบปีบ้านเพิ่นนี่ยังหนุ่มได้
โดย แม่น ยังหนุ่มอยู่
อ่า บางทีนี่หน้าตาไกลเกลี่ยกับเฮาเลยบ่
แม่น
<laughs> เคยเห็นมาแล้วเนาะทุกคนเลย
โดย
<laughs> มีแต่ว่าเปิดโอกาสให้อ่าได้หลายหนุ่มเนาะที่ว่าเพิ่น อ่าฮักมักหรือว่าสนอกสนใจในตัวเฮาก็เข้ามาคุยเนาะ
โดย
อ่ะหลังจากนั้นก็คือ ค่อยพิจารณาแล้วก็เลือกเอง <laughs> ทางช่องเฮานี่ก็สิเป็นสื่อแล้วก็อ่าทำการคัดเลือกแล้วก็ส่งให้ได้คุยกันเนาะ
แม่น โดย
โดย
อืมก็สิส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่ว่าเออหนุ่มของเฮาแบบว่าต้องการอยากสื่อสารหั้นนะประมาณนี้ แต่ละช่องนี่เพิ่นก็สิส่งให้บางคนก็ช่องละสามสี่คน บางทีก็หาผู้เลยเนาะ <laughs> โดย คันว่าสิแจกไปอ่าทางช่องเลยนี่คือแบบบ่สะดวกบ่
ขอเป็นหลังไมค์ก็แล้วกัน
อืมย่านมันหลายโพดหรือจั่งใด
ย้านมันหลาย แม่น เราก็บ่รู้แบบคนทักมานิสัยใจคอเป็นจั่งใดนำ
อืมคันว่าสิเลือกเองหรือว่าคัดเลือกเองนี่บ่บ่ค่อยแบบว่ามีเวลาหลายเนาะ
แม่น
อืม เพราะว่าแจกไปหลังอ่าหน้าไมค์เนาะคือสิว่าแล้วก็แจกออกในช่องนี่เราต้องเป็นคนเลือกเองหั้นนะคัดเลือกเองบางทีก็สิมีโรคจิตบางทีก็
แม่น
มีหลายรูปแบบเนาะ
แม่น มีหลายรูปแบบ เราก็บ่รู้ว่าเขาเข้ามาแบบใดหั้นน่ะ
โดย ก็เลยว่าเอ้าให้ช่องคัดให้ซะ
โดย
จังแบบสิอ่าลดผ่อนเวลาเราลงอีกเนาะ
โดย
โดย ก็โอเคเนาะทางเราก็โอ้ลมกับ สาวปูนาเป็น เวลากระโดนเนาะทางสาวนกมีหยังแบบว่า
บอกก็หมดแล้วเนาะ
อยากเพิ่มเติมบ่
<laughs> แม่นสนุกก็ไม่ได้แหงเว้าแล้วมื้อนี้นะ
เจ้าคือตอบ <laughs> เจ้าคือตอบไวแท้ ไม่ได้แหงว่าเพิ่นว่า
บ่แล้วพยัน เจ้ามาถามเพิ่นเด้ว่ากระเพราตอบแล้วจะไปทัน
อ๋อ โดยบ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าเฟซ ไลน์นี่ก็สิแจกเป็นหลังไมค์
โดย
ใครที่ว่าสนอกสนใจเนาะหากมักในโตเพิ่นก็คืออ่าทักแชทมาหาเฮาส่วนโต
โดย
แล้วก็สิทำการส่งให้เป็นหลังไมค์เด้อทุกคนเด้ออ่าให้เข้าใจคำว่าหลังไมค์เนาะหลังไมค์ก็คือว่าทักมาหาเจ้าของช่องนี้เลยเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นสิตอบเอง <laughs> สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวโจ้ไว้แต่เท่านี้เนาะไว้พบกันอ่าคลิปหน้าเด้อ
โดย
โดยสบายด
สีบายดี